สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะวันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันยาตาวีมินวรณัฐฐากูลนะคะนำเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ฟังเหมือนเช่นเคยค่ะสำหรับในเรื่องแรกนะคะก็เป็นเรื่องของทางรัฐบาลที่จะมีการจัดงบกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากค่ะโดยหนุนการเคหะแห่งชาตินะคะเตรียมที่จะพัฒนาอาชีพหนึ่งร้อยยี่สิบห้าชุมชนทั่วประเทศค่ะหวังที่จะสร้างงานแล้วก็สร้างรายได้และก็ยกระดับคุณภาพชีวิตนะคะเรื่องนี้นายทวีพงษ์วิชัยดิษฐผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติก็ได้กล่าวค่ะว่ารัฐบาลเดินหน้ากระตุ้นเศรษฐกิจผ่านการจัดสรรงบประมาณให้กับการเคหะแห่งชาติดำเนินโครงการพัฒนาศักยภาพด้านอาชีพของผู้อยู่อาศัยในชุมชนเคหะแห่งชาติมุ่งเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายและสร้างคุณภาพชีวิตที่มั่นคงโดยมีการจัดกิจกรรมนะคะโดย Kick Off อย่างเป็นทางการที่โครงการบ้านเอื้ออาทรรังสิตคลองสิบทับสองจังหวัดปทุมธานีพร้อมเชื่อมต่อ สามสิบเจ็ด ชุมชนทั่วประเทศผ่านระบบออนไลน์โครงการนี้ก็สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลค่ะที่ต้องการให้ทุกหน่วยงานร่วมกันขับเคลื่อนเศรษฐกิจโดยคณะรัฐมนตรีได้มีการอนุมัติกรอบงบกระตุ้นเศรษฐกิจจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทซึ่งการเคหะแห่งชาติก็ได้รับงบประมาณมา ยี่สิบห้า ล้านบาทเพื่อที่จะจัดฝึกอบรม Reskill และ Upskill สร้างอาชีพที่ตรงกับความต้องการของคนในชุมชนช่วยสร้างรายได้ที่มั่นคงและลดความเหลื่อมล้ำค่ะการเคหะแห่งชาตินะคะก็ได้มีการตั้งเป้าขยายโครงการครอบคลุม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ชุมชนทั่วประเทศโดยเปิดตัววันแรกในพื้นที่รังสิตคลองสิบทับสองและอีก สามสิบเจ็ด ชุมชนพร้อมการสนับสนุนจากหลายหน่วยงานค่ะเช่นกรมการค้าภายในกรมการจัดหางานกรมพัฒนาฝีมือแรงงานอาชีวศึกษาสภากาชาดไทยและกองทุนการออมแห่งชาตินะคะที่จะมาร่วมกันผลักดันให้โครงการสำเร็จและเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนค่ะโครงการนี้จะจัดกิจกรรมต่อเนื่องให้ครบทุกชุมชนเลยนะคะโดยเน้นสร้างอาชีพที่สอดคล้องกับศักยภาพของแต่ละบุคคลช่วยเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายและกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากรวมทั้งยังเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้อยู่อาศัยให้มั่นคงและยั่งยืนภายใต้วิสัยทัศน์ของการเคหะแห่งชาติสร้างบ้านสร้างสุขเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีค่ะ ก็นอกจากจะมีบ้านแล้วนะคะ ก็จะต้องมีอาชีพด้วยเพื่อที่จะเสริมสร้างความมั่นคง แล้วก็ที่สำคัญก็จะเสริมสร้างรายได้ให้เพิ่มมากขึ้นค่ะ การเคหะแห่งชาติก็ได้ดำเนินโครงการนี้นะคะ มาก่อนหน้านี้ด้วยเหมือนกัน แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยก็จะได้ทำครอบคลุมนะคะ ทั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ชุมชนทั่วประเทศเลยค่ะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีที่น่าสนใจ ก็ต้องมาดูกันว่าจะสามารถทำได้ครบหรือเปล่านะคะ แต่เชื่อได้ว่ามีการผลักดันจากหลายหน่วยงานแบบนี้ มีการบูรณาการร่วมกันแบบนี้ก็จะเป็นไปได้ด้วยดีค่ะนอกจากนี้ไปดูด้านของเกษตรกรกันบ้างนะคะ ทางธกสนะคะ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรค่ะ ได้เดินหน้าช่วยเหลือเกษตรกร ผู้ปลูกข้าวนาปรังนาปีนะคะ ไร่ละ หนึ่งพัน บาทค่ะ แล้วก็ยังมีการจัดมาตรการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือก กรอบวงเงินรวมกว่า ห้าหมื่น ล้านบาทด้วยกันนะคะนายฉัตรชัยสิริไลค่ะ ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสได้เปิดเผยนะคะว่า ธกสเดินหน้าช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปรัง นาปี กว่า สี่ล้านหกแสนสามหมื่น ครัวเรือนด้วยกันค่ะ ได้แก่โครงการสนับสนุนช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปรัง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการสนับสนุนช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี และส่งเสริมการเพาะปลูกให้เหมาะกับศักยภาพพื้นที่ ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กรอบวงเงินรวมกว่า ห้าหมื่น ล้านบาทด้วยกัน โดยสนับสนุนเงินช่วยเหลือนะคะ ไร่ละ หนึ่งพัน บาท ครัวเรือนละไม่เกิน สิบ ไร่ รวมสูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท โอนเงินรอบแรกแล้วนะคะ เมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายนที่ผ่านมา วงเงินรวมกว่า สองหมื่น ล้านบาทค่ะ มีเกษตรกรผู้ได้รับผลประโยชน์กว่า สองล้านสี่แสนแปดหมื่น รายด้วยกันค่ะ พร้อมกับจัดมาตรการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือกนะคะ ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ได้แก่สินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี โดยรัฐบาลชำระดอกเบี้ยแทนเกษตรกรและสถาบันเกษตรกรค่ะ พร้อมกับมีการสนับสนุนนะคะ ค่าฝากเก็บและก็รักษาคุณภาพข้าวเปลือกอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตันนะคะ และก็สินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่ม โดยสถาบันเกษตรกร ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยสถาบันนั้นชำระดอกเบี้ยร้อยละหนึ่งต่อปี ส่วนที่เหลือรัฐบาลและธกสรับชำระดอกเบี้ยแทนค่ะ ตั้งเป้ารองรับปริมาณข้าวเปลือกรวมแล้ว สี่จุดห้า ล้านตันด้วยกัน สำหรับเกษตรกรผู้ที่ปลูกข้าวนาปรังนาปีนะคะ สามารถตรวจสอบสถานะโอนเงินและจำนวนเงินที่ได้รับนะคะ ได้ทาง เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช จี โอ วี ที อาร์ เอ เอ็น เอส เอฟ อี อาร์ นะคะ Gov Transfer ค่ะ dot B A A C ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะคะ หรือที่ ไลน์ Official นะคะ at sign ค่ะ บี เอ เอ ซี เอฟ เอ เอ็ม ไอ แอล วาย ค่ะ ก็คือ Back Family นั่นเองนะคะ และสามารถสอบถามมาตรการช่วยเหลือได้ที่ ธกส ทุกสาขาทั่วประเทศ หรือว่า call center ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า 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 ค่ะ ก็เป็นการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะคะ ที่ทางธกส.เขาได้มีการออกแคมเปญออกมาในหลายรูปแบบด้วยกัน ก็เป็นการช่วยสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปรังแล้วก็นาปีนะคะ ก็ลองติดตามได้ถ้าเกิดว่าใครที่มีญาติพี่น้องนะคะ ปลูกข้าวนาปังแล้วก็ข้าวนาปีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ ก็เป็นการคาบเกี่ยวกันค่ะมาดูสถานการณ์ชายแดนกันบ้างนะคะ แต่ว่าเราข้ามไปทางฝั่งประเทศพม่ากันบ้าง ในช่วงที่ผ่านมานะคะ ข่าวของชายแดนไทยแล้วก็กัมพูชาเนี่ยก็เลยทำให้กลบกระแสข่าวของทางด้านไทยพม่าด้วยเหมือนกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทางนู้นไม่ได้มีเกิดเหตุปะทะอะไรหรอกค่ะ แต่มีการปิดด่านชายแดนของทางฝั่งพม่าเขา ก็ทำให้เราเนี่ยเสียโอกาสในการขนส่งสิ่งของต่างๆนะคะข่าวนี้อาจจะไม่ค่อยเผยแพร่มากนัก แต่ว่าก็มีอยู่เหมือนกัน ถ้าเกิดใครอยู่ทางภาคเหนือเนี่ยก็พอจะทราบกันนะคะ หรือว่าใครที่ทำการค้ากับทางชายแดนพม่าเนี่ยก็พอจะทราบในเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันค่ะ เรื่องนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวของชายแดนไทยพม่านะคะ ก็เป็นในด้านของอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะคะ ตั้งแต่เมื่อปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ จนถึงเมื่อวันที่หนึ่งนี้นะคะ หนึ่งกันยายนสินค้าไทยที่เคยส่งออกผ่านด่านศุลกากรแม่สายไปยังจังหวัดท่าขี้เหล็ก รัฐฉานตะวันออกประเทศพม่าเนี่ยลดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัด เนื่องจากว่าทางโน้นนะคะได้มีการประกาศงดนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศเกือบทุกชนิดเลยค่ะ ยกเว้นที่จำเป็นเท่านั้น ทำให้บรรยากาศการขนส่งสินค้าจากฝั่งไทยไปยังท่าขี้เหล็ก ผ่านด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาข้ามแม่น้ำสายที่สอง มีรถขนส่งสินค้าน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ทางด่านศุลกากรท่าขี้เหล็กยังคงอนุญาตให้นำเข้าสินค้าบางชนิดที่ใช้เพื่อการบริโภครายวัน เช่นเครื่องดื่มอาหารค่ะ แต่อนุญาตในจำนวนที่จำกัดหรือเท่าที่จำเป็นเท่านั้น ส่วนสินค้าอื่นๆที่เคยส่งเข้าไปในจังหวัดท่าขี้เหล็กเป็นจำนวนมาก ได้มีคำสั่งให้งดนำเข้าทั้งหมดค่ะ รวมไปถึงสินค้าที่เคยนำเข้าอย่างต่อเนื่อง เช่น น้ำหวาน อาหารกระป๋อง เนื้อสัตว์ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ผงชูรส ผลไม้สดทุกชนิด ผลิตภัณฑ์พลาสติกที่ใช้ในครัวเรือน ยารักษาโรค สบู่ ยาสีฟัน อุปกรณ์ไฟฟ้า อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ ชิ้นส่วนโทรศัพท์มือถือนะคะขณะที่ด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาข้ามแม่น้ำสายที่หนึ่งนะคะ ซึ่งใช้สำหรับการเดินทางเข้าออกของผู้คนยังคงได้รับอนุญาตค่ะ ให้สามารถที่จะเดินทางมาซื้อสินค้าติดไม้ติดมือกลับไปฝั่งท่าขี้เหล็กได้ แต่ยังคงมีความเข้มงวดไม่ให้ขนส่งสินค้ากลับไปเป็นลำรถเหมือนเดิมอีกค่ะ สำหรับการงดนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศเกือบทุกชนิดนะคะ ก็ถือว่าเป็นคำสั่งจากรัฐบาลทหารเมียนมาที่ส่งถึงชายแดนจังหวัดท่าขี้เหล็กให้เริ่มปฏิบัตินะคะ ตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมเป็นต้นมา นอกจากนี้ก็เข้มงวดไม่ให้สินค้าทะลักผ่านด่านหมากยาง ซึ่งเชื่อมกับจังหวัดท่าขี้เหล็กกับเมืองอื่นๆในรัฐฉานตะวันออก ไม่ว่าจะเป็นเมืองโก เมืองท่าเดื่อ เมืองยอง หรือแม้แต่ไปถึงจังหวัดเชียงตุง โดยที่ด่านมีคำสั่งชัดเจนว่าห้ามส่งสินค้าต่างประเทศเข้าสู่พื้นที่ชั้นในอย่างเด็ดขาดคาดการณ์นะคะว่าคำสั่งห้ามครั้งนี้อาจจะเป็นมาตรการการประเมินและปรับการจัดเก็บภาษีสินค้านำเข้าใหม่ทั่วประเทศ เพราะที่ผ่านมาก็มีรายงานว่าการเก็บรายได้เข้าสู่รัฐบาลกลางนั้นน้อยกว่าที่จะส่งให้กับชนกลุ่มน้อยที่มีอิทธิพลในแต่ละพื้นที่ ทั้งนี้ยังไม่มีกำหนดเวลาในการสิ้นสุดหรือยกเลิกคำสั่งดังกล่าวนะคะ รายงานข่าวแจ้งนะคะว่าการค้าชายแดนระหว่างอำเภอแม่สายกับจังหวัดท่าขี้เหล็กเคยมีมูลค่ามากค่ะโดยในแต่ละเดือนนะคะก็มีมูลค่ากว่า หนึ่งพันห้าร้อย กว่าล้านบาทนะคะ บางครั้งสูงถึง หนึ่งพันหกร้อย กว่าล้านบาทอย่างเมื่อต้นปีเป็นต้นค่ะ ทั้งนี้นะคะการนำเข้าส่วนใหญ่เป็นสินค้าการเกษตรเช่นข้าวโพด ส้มสด รวมทั้งสินแร่ เศษอลูมิเนียม เศษเหล็กนะคะ มูลค่าเดือนละ หนึ่งร้อยถึงสามร้อย ล้านบาท ซึ่งถือว่ามีความคึกคักเป็นอย่างมาก แม้ว่าทางการไทยจะงดส่งออกน้ำมันเชื้อเพลิง กระแสไฟฟ้าและอินเทอร์เน็ตไปยังจังหวัดท่าขี้เหล็ก ตั้งแต่เมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ตามมาตรการการปราบปรามขบวนการหลอกลวง หรือว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็ตามค่ะ กระทั่งมีคำสั่งงดนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศดังกล่าวนะคะ ก็เป็นอีกสถานการณ์หนึ่งนะคะ ที่หลายๆคนอาจจะไม่ได้คาดคิดนะคะ ว่าจะเกิดขึ้นทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูว่าภายในรัฐบาลของทางเมียนมานะเขามีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ถึงมีการงดนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศค่ะ ปิดท้ายวันนี้นะคะ ฝากคุณผู้ฟังค่ะ ใครที่ชอบชมนะคะ จันทรุปราคาแบบเต็มดวงนะคะ สามารถที่จะเห็นได้ในทั่วฟ้าเมืองไทยเลยค่ะ ในคืนวันที่ เจ็ด กันยายนนี้ ถึงเช้ามืดวันที่ แปด กันยายนค่ะ ทางนาริตนะคะ สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติได้เปิดเผยค่ะว่าคืนวันที่ เจ็ด ถึงเช้ามืดวันที่ แปด กันยายน จะมีการเกิดจันทรุปราคาแบบเต็มดวงขึ้น เหนือฟ้าเมืองไทยค่ะ ดวงจันทร์ปรากฏสีส้มอิฐในเวลาเที่ยงคืน สามสิบเอ็ด นาทีไปจนถึงเวลาตีหนึ่งห้าสิบสาม นาทีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเวลาที่กรุงเทพมหานครค่ะ สามารถเห็นนานถึง หนึ่ง ชั่วโมง ยี่สิบสอง นาทีเลย แล้วก็ดูด้วยได้ตาเปล่าเลยนะคะ ทุกภูมิภาคทั่วประเทศไทยหรือจะชมการถ่ายทอดสดปรากฏการณ์นี้ได้ทาง Facebook แล้วก็ YouTube ของนาริตนะคะ สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติค่ะ โดยปรากฏการณ์จันทรุปราคาในครั้งนี้นะคะ เกิดขึ้นในประเทศไทยในรอบ สาม ปี ครั้งล่าสุดก็คือปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า นอกจากประเทศไทยแล้วค่ะ หลายพื้นที่ทั่วโลกก็เห็นด้วยเหมือนกัน บริเวณทวีปยุโรป เอเชีย ออสเตรเลีย แอฟริกา ตะวันตกของทวีปอเมริกาเหนือ ตะวันออกของทวีปอเมริกาใต้ มหาสมุทรแปซิฟิก มหาสมุทรแอตแลนติก มหาสมุทรอินเดีย ขั้วโลกเหนือ และก็ขั้วโลกใต้นะคะ จันทรุปราคาค่ะ เป็นปรากฏการณ์ที่ดวงอาทิตย์โลกและดวงจันทร์โคจรมาอยู่ในแนวระนาบเดียวกัน โดยมีโลกอยู่ตรงกลางระหว่างดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์นะคะ เกิดขึ้นเฉพาะในวันดวงจันทร์เต็มดวงค่ะ หรือช่วงข้างขึ้น สิบห้า ค่ำ ขณะที่ดวงจันทร์โคจรผ่านเข้าไปในเงามืดของโลกที่ทอดไปในอวกาศ ผู้สังเกตบนโลกก็จะมองเห็นดวงจันทร์แบบเว้าแหว่งไปเรื่อยๆ จนดวงจันทร์เข้าไปอยู่ในเงามืดทั้งดวงนะคะ แล้วก็เริ่มมองเห็นดวงจันทร์เว้าแหว่งอีกครั้งหนึ่งเมื่อดวงจันทร์เคลื่อนที่ออกจากเงามืดของโลกค่ะ คนไทยสมัยโบราณเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าราหูอมจันทร์นั่นเองนะคะ ในระหว่างการเกิดปรากฏการณ์จันทรุปราคาแบบเต็มดวงนะคะ เมื่อดวงจันทร์เคลื่อนเข้าสู่เงามืดของโลก แสงอาทิตย์ที่ผ่านชั้นบรรยากาศของโลกก็เกิดการกระเจิง แสงสีฟ้าและสีที่มีความยาวคลื่นสั้นก็จะถูกกรองออกไป เหลือเพียงแค่แสงสีแดงค่ะ ที่มีความยาวคลื่นยาวกว่า หักเหไปตกกระทบกับดวงจันทร์และสะท้อนกลับมายังโลก ช่วงเวลาดังกล่าวนะคะ ก็ส่งผลให้คนบนโลกมองเห็นดวงจันทร์เป็นสีแดงอิฐหรือว่าบลัดมูนนั่นเองนะคะคุณผู้ชมที่สนใจค่ะ สามารถติดตามรับชมการถ่ายทอดสดนะคะ ผ่านปรากฏการณ์ทาง Facebook นฤทธิ์สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติได้ค่ะ แล้วก็ยังมีช่อง YouTube นฤทธิ์ Thailand นะคะ ก็สามารถดูได้ตลอดระยะเวลาการเกิดปรากฏการณ์ตั้งแต่เวลา สี่ทุ่มยี่สิบเก้า นาทีเป็นต้นไปนะคะ คืนวันที่ เจ็ด นะคะ ต่อถึงเช้าวันที่ แปด ก็ดูได้ถึง หนึ่งชั่วโมงยี่สิบสอง นาทีเลย เวลาเที่ยงคืนครึ่งนะคะ จำกันง่ายๆ เอาละค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยแล้วนะคะดิฉันยาตาวีมินวรณัฐากูลลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กองบัญชาการกองทัพไทย เปิดรับสมัครทหารกองเกิน เข้ารับราชการเป็นทหารกองประจำการโดยวิธีร้องขอ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จำนวน ห้าร้อยห้าสิบ อัตรา สมัครได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทางเว็บไซต์ อาร์ ซี เอ็ม ดอท อาร์ ที เอ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช โอกาสบรรจุเป็นนายทหารประทวน สังกัดกองบัญชาการกองทัพไทยมาถึงแล้ว นี่คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญสู่เส้นทางทหารอาชีพ